สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับนกนะคะซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยวันนี้ย่ามค่ะ เป็นย่ามผ้าหม้อฮ่อมนะคะ สีกรมท่าค่ะ แบบนี้เลยค่ะ สีเข้มๆนะคะ มีมาให้2ไซส์นะคะ แล้วก็ลาย2แบบค่ะ นี่ค่ะ นกให้ดูก่อน มี2ลายแบบนี้ลักษณะของย่ามก็คือนกบอกแล้วเป็นสีกรมท่าหรือที่นี่เรียกว่าผ้าหม้อฮ่อมค่ะ ก็ปูกาวสีดำ ตัดเย็บเรียบร้อย ด้านหลังมีกระเป๋า เนี่ยค่ะ อันนี้ด้านหลังมีกระเป๋าให้ แล้วข้างในมีซิปที่ปากย่ามนะคะ จะมีซิปนี่ค่ะ แล้วข้างในก็จะมีกระเป๋าเล็กๆ อีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ กระเป๋า นี่ค่ะ อันนี้คือลักษณะย่ามใบเล็กนะคะ นกวัดขนาดให้ก่อนว่า ใบเล็ก ก็จะประมาณ 9 นิ้วครึ่งค่ะ นี่นะคะ กว้าง 9 นิ้วสูง 10 นิ้วค่ะ แล้วสายย่ามนะคะ อันนี้คือใบเล็กนะคะ ที่นกเอามาให้ชม แบบวัดทบนะคะ วัดทบ นกจะวัดทบเลยนะคะ วัดทบ 18 นิ้วค่ะ วัดทบแบบนี้นะคะ 18 นิ้วค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือใบเล็กก็จะมี2ลายนะคะ เป็น เจดีย์ 1รูปกับเจดีย์ 2องค์นะคะ 1 องค์กับ 2 องค์นี่ค่ะ เป็นแบบนี้แล้วก็ปักว่าสุโขทัยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นใบใหญ่ค่ะ ใบใหญ่ก็จะมีโลโก้2แบบเหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ ขนาดลักษณะก็จะเหมือนกันนี่ค่ะ มีด้านนอกแล้วก็มีซิป ที่ปากกระเป๋า1นะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมี กระเป๋าใบเล็กสำหรับเก็บของค่ะ ปูกาวอย่างดีค่ะ ตัดเย็บเรียบร้อยนกให้ดูนะคะ นี่ค่ะ รอยตัดเย็บ ด้านหน้ารอยปักสวยงาม ขนาดนะคะ อันนี้จะเป็นแบบใบใหญ่ขึ้นมานะคะ ขนาดของย่าม ก็จะอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ 11 กว้าง 11 นิ้ว ใหญ่กว่ากันนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ความสูง 10 นิ้วเท่ากันนะคะ สายย่ามวัดแบบวัดทบนะคะ วัดทบแบบนี้สะพายได้ สบายค่ะ อันนี้เป็น 19 นิ้วนะคะ เวลาสะพาย นกสะพายให้ดู นกสะพายใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่ นี่ค่ะ ก็จะอยู่สะโพกพอดี อันนี้คือสะพายด้านข้างนะคะ ก็จะอยู่แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็พอดีค่ะใส่ พอดีใส่ของถ้าสะพายไขว้ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้นะคะได้ทั้งคู่ค่ะ ใครสนใจก็ทักทายได้นะคะที่ เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยนะคะมี2ลายให้เลือกแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าแอดไลน์สอบถามเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยได้นะคะนกยินดีให้คำแนะนำนะคะนี่ค่ะนกอยู่ในพื้นที่อยู่ในเขตของ ผ้าซิ่นของศรีสัชนาลัยนะคะแหล่งทอผ้าของบ้านเราเลยค่ะถ้าไงฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ